สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน วันนี้ช่องสร้อยสำลี จะมาพูดถึงเรื่องสมาธิ หรือการนั่งสมาธิ ซึ่งเป็นวิธีการที่ช่วยให้เราสามารถลดความเครียด และความวิตกกังวลได้ และยังช่วยปรับปรุงสุขภาพจิต และร่างกายของเราให้ดีขึ้น ซึ่งดิฉันจะพูดถึงประโยชน์และวิธีการนั่งสมาธิ เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ วิธีการนั่งสมาธิ หาสถานที่ที่เงียบๆ สงบ และไม่มีสิ่งรบกวน นั่งในท่าที่สบาย อาจเป็นท่านั่งขัดสมาธิ หรือนั่งเก้าอี้ ปิดตา หรือมองจุดใดจุดหนึ่ง เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าออกลึกๆ โฟกัสที่การหายใจ หรือคำพูดที่ซ้ำๆกัน เช่น หายใจเข้า หายใจออก เมื่อใจเริ่มฟุ้งซ่าน ให้ดึงความสนใจกลับมาที่การหายใจ การนั่งสมาธิ ให้เริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิ เป็นเวลา ห้า นาทีถึง สิบ นาที และค่อยๆเพิ่มเวลา ข้อแนะนำ ควรนั่งสมาธิในเวลาเดียวกันทุกวัน ไม่ต้องพยายามควบคุมความคิด แต่ให้โฟกัสที่การหายใจ หากใจฟุ้งซ่าน ให้กลับมาที่การหายใจอย่างเบาๆ การนั่งสมาธิสามารถช่วยให้คุณรู้สึกสงบ และผ่อนคลายมากขึ้น และสามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณได้ ประโยชน์ของการนั่งสมาธิ ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล เพิ่มความสามารถในการมีสมาธิและความตั้งใจ ช่วยปรับปรุงสุขภาพจิตและร่างกาย เพิ่มความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น เพิ่มความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากและลำบาก เพิ่มความสามารถในการตัดสินใจ ช่วยลดอาการปวดศีรษะและไมเกรน เพิ่มความสามารถในการจดจำและเรียนรู้ ช่วยเพิ่มความสุขและความพึงพอใจในชีวิต การนั่งสมาธิสามารถช่วยให้คุณรู้สึกสงบและผ่อนคลายมากขึ้น และสามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณได้ ขอกราบขอบพระคุณ ญาติธรรมทุกท่านที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ ขอความสุข ความไม่มีทุกข์ทั้งปวง จงมีแต่ญาติธรรมทุกท่านเถิด หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กับคนที่คุณรัก หากชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ กดติดตามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ